วันนี้เนี่ยฉันจะพาพวกนายมาเขียนแบบ 3 มิติง่ายๆกันเลยทีเดียว เนี่ยขั้นแรกพวกนายก็สร้างวงกลมขึ้นมาแล้วก็กำหนดขนาดไปสักหน่อยแล้วเนี่ยฉันจะให้ขนาดอยู่ที่ 100มิลลิเมตร แล้วก็ทำการ extrude ขึ้นมาประมาณ 50มิลลิเมตรเนี่ยแบบนี้ก็คิดไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากไม่ต้องมีแบบ คิดจะวาดอะไรก็วาดมาแล้วเนี่ยฉันจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมไว้บนหัวของ ทรงกระบอกนี้สักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ extrude ขึ้นมาสัก 50มิลลิเมตรเท่ากันเนี่ยโอ้พระเจ้านี่มันสุดยอดใช่ไหม นี่มันได้รูปทรงขึ้นมาแล้วทีเดียว และต่อไปนี่ฉันจะทำการเจาะรูที่เป็นรู ทรงกลม ลงไปแล้วกันฉันจะให้ขนาดอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ยพวกนายก็ไปดูกันเองเลย ฉันมองไม่เห็นนี่มันตัวเล็กมาก เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลังจากที่ฉันเจาะเข้าไปแล้วรูปทรงมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะให้สีเข้าไปสักหน่อยเพื่อที่จะได้มองกันง่ายๆขึ้นมาหน่อย เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นข้างล่างเป็น ทรงกระบอกข้างบนเป็น ทรงสี่เหลี่ยม และตอนนี้เนี่ยฉันจะทำการเจาะรูอีกเช่นเดิมแล้วก็เจาะรูด้านข้าง สร้างความสวยงามคิดซะว่า มานั่งดูศิลปะกันเลยทีเดียว เห็นไหมนี่มันสวยงามมากเลย แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฉันจะทำการเจาะรูปสี่เหลี่ยมเจาะรูสี่เหลี่ยมเข้าไป ซึ่งให้ขนาดเท่าไหร่เนี่ยก็ดูกันตามคลิปไปเลย เนี่ยฉันให้ไปอยู่ที่30คูณ30มิลลิเมตรเนี่ย แล้วก็จะทำการเจาะอีกเช่นเคย สร้างเป็นรูปทรงซึ่งถ้าพวกนายจะมีแนวคิดความคิดสร้างสรรค์อะไรก็สามารถ ทำได้เลยทีเดียว เดี๋ยวฉันจะเจาะ ด้านล่างนี่อีก เดี๋ยวฉันตอนนี้เนี่ยฉันต้องสร้างเส้น วงกลมขึ้นมาเพื่อที่จะได้กำหนดขนาดแล้วก็กำหนดจุดที่ ฉันจะทำการตัดในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง ทีนี้ฉันก็ได้ใช้คำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฉันมองไม่เห็นเนี่ย สร้างเป็น วงให้ฉันได้ตัดได้นั่นเอง ตัดเหมือนเขาเรียกว่าสล็อตหรือเปล่าเนี่ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมแล้วฉันจะตัดให้มันพอดีกับหัวทรงกระบอกฉันแค่คลิกตรงเส้น ตรงนี้เนี่ยก็จบแล้วเห็นไหม เนี่ยมันจะได้เป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยโอ้พระเจ้านี่มันสวยงามจริงๆเลย พวกนายอยากรู้อะไรก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอานะไม่ต้องถามฉันหรอก